จะดีใจไหมที่ถูกเรียกขึ้นมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
สุภกิจเทพพงษ์ฮะชื่อเล่นชื่อตาฮะ
ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว ก็ดูเป็นผู้ชายผู้ชายดีนะ
ค่ะ
น้ำไม่ค่อยอาบหน้าไม่ค่อยล้างอะไรเงี้ยใช่
ฮอร์โมนตามฮอร์โมนค่ะ
ฮอร์โมน สิวแห่งความหื่นกามก็เต็มหน้าผากเลยช่วงนี้ เข้าสู่วัยเข้าสู่วัย อารมณ์ทางเพศเรียกว่าสูงหรือต่ำเป็นคนอารมณ์สูงหรือต่ำ
ค่อนข้างสูงครับค่อนข้างสูง
โอเคโอเคโอเคการเป็นผู้ชายในวัยนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อย่างต้านี่ว่าดูแลตัวเองยังไงบ้าง ต้าถึงได้สารรูปแบบนี้
ดูแลเรื่องสุขภาพฮะ
อ๋อดูแลสุขภาพ
ครับ
ส่วนไหนของร่างกายที่ให้ความสำคัญมากที่สุด
ฮะน่าจะเป็นส่วนผมสำหรับผมนะหน้าแขน
หน้าแขน
<laughs>
เราคิดว่าเวลาเจอผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
สิ่งแรกที่เขามองคือหน้าแขนใช่ไหม
ผู้หญิงมองขนหน้าแขนต้าก่อนเลย
ฮะ มาฮะเป็นมันมันมันเป็นส่วนที่โผล่มาจาก
อ๋อ
เสื้อจากเครื่องแต่งกาย
เรื่องของสุขะเขาเรียกว่าอะไรนะสุขอนามัย
สุขอนามัย
ครับ
ค่ะ
เป็นคนที่ดูแลดีไหม
ก็ดีนะค่อนข้างดีเพราะว่าอาบน้ำทุกวัน
อาบน้ำทุกวันนะครับผมเอาดีครับเป็นคนดูแลตัวเองไหมครับ
ครับ นิดหนึ่งครับ
ดูแลอะไรบ้างตื่นเช้าเราต้องมีการดูแลตัวเองไงบ้าง
อาบน้ำครับ
โอเคโอเค
ก็ปกติก็ทาครีมกันแดดนิดหนึ่ง
มีครีมกันแดดด้วย
ครับ
อ๋อเหรอผู้ชายสมัยนี้ต้องดูแลอะไรบ้างที่จะทำให้เพศตรงข้ามประทับใจ
อืม
หน้าตา
หน้าตาก่อนเลย
อืม
นี่คือเราเคยแบบไปคลินิกเสริมสวยไหม
เคยครับ
เคยไหมทำอะไรบ้าง
ไปหาหมอก่อน
อ่ะหาหมอก่อนอ่า
ค่ะ
หมอก็จะทายาให้
ทายาให้อ่า
ค่ะ
ให้ยา
ให้โอ้มันไม่ละเอียดขนาดนั้นเอาเข้าข้าม
เอาง่ายๆไปกดสิวฉีดสิวมาแล้วแหละ
หาหมอ ไม่เริ่มแต่
ครับ
เอาลีลาสุดๆเลยนะ
อ้าวแคทวอล์กมาหมุนตัวได้หมุนตัว
โอ้โห
ถามว่าชื่ออะไร
ค่ะ
น้องหันมาสบตาแล้วบอกว่าคันค่ะ
เขาบอกว่าชื่อทัน
ฟังผิดค่ะ
<laughs>
มีชื่อในวงการไหมคะ
ธัญญาค่ะธนาชาทันค่ะ
โอเคค่ะ ทุกวันนี้ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้าง
หนูก็ต้องแบบอาบน้ำทุกวันไม่ให้กลิ่นตัวเหม็นนะคะ เวลาใกล้ผู้ชายเหมือนเนี้ยผู้ชายมันบางทีแบบผู้ชายเหม็นอย่างเงี้ยผู้ชายก็ไม่ใกล้เราบางคนกระเทยบางคนอะเหม็นค่ะ
เหม็นเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ
กินเป็นไงพี่ภูมิ
โอ้กินตัวแรงมากเลยครับผม